อีกรอบนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
นึกว่ารอบเดียวนะคะมีสองรอบนะคะ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
เซรั่มนะคะ เซรั่ม890 บาทนะคะครีม790 บาทค่ะ ก็สินค้าตัวใหม่จะเปิด นะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ชมชิ้นแรกนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
ซื้อได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยววัน
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
เล็กจะนำมาสินค้าตัวใหม่จะเป็นอะไรนะคะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
ผสมกันลำของยาอชินะคะนะคะ แก้บน
ยั่ว
ให้บ้านบ่าว
ยั่ว
นะคะ แล้วก็
ยั่ว
ทั้งอากาศ
ยั่วยั่ว
รำยกล้อมรอบเลยนะคะ รวมเลย
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
ค่ะ สาธุสาธุนะคะ มาถ่ายไปชมกันนะคะว่าขอพรให้แก้บนนะคะ
สุมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง
ขอบคุณคุณกมลชาจ้า เป็นเต้ากกอกค่ะคุณพี่สองไลค์นะคะ
รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เป็นเต้ากกอกทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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 
แล้วนะคะลำโซ่
หนูนา stop
นะคะ stop เหรอคะ
stop ให้หน่อย หยุดให้หน่อย
จบแล้วได้จ้าจบแล้วได้จ้าลูกชายเราอยู่ตรงนู้นนะคะ
จบแล้วนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ
บนเวทีนู่นนะคะ ลูกชาย
คงจะหมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะการรำ
อยู่บนเวทีสีส้มๆ
stop
นะคะ
นู่นนะคะ
stop เลย เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
stop ให้เลย รำให้แก้บนให้คุณนะคะ
นมเปรี้ยว ยาหนิงเหรอ ลำอะไรเนาะยาหนิงเหรอที นมเปรี้ยวโผล่ประตูอยู่โน่นนะคะ นู่นนมเปรี้ยว คุณเจอ้วนสวัสดีค่ะลูกเปรี้ยวโน่นนะคะโผล่ร้านอยู่ตรงโน้น
รำแก้บนให้ FC นะคะ
แม่เอาเสือบังไว้ให้นะคะโผล่ออกมานิดหน่อยนะคะ
แต่รถคันนั้นก็อยู่รถ
เป็นการรำแก้บน รำแก้บนนะคะ สวัสดีค่ะแม่นาคเกศแก้วคุณผู้สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณคนึงนิดนะคะ สวัสดีค่ะคุณทอง นภานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณทองนภานะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง9ท่านนะคะ 44ไลค์แล้วนะคะ ชั่วโมงนี้มารับชมด้วยกันจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาวข้าวทิพย์ค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ จะค่ำแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะคุณภูวนาถค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเช่นกันค่ะ 10ท่านนะคะ ตอนนี้ 48ไลค์แล้วนะ มาค่ะ มาค่ะ มาช่วยกันช่วยกันนะคะ จะได้แล้วนะคะ
จ้าเก็บเอาแม่มันรางวัลที่หนึ่งละหัน
อย่าบอกนะคะว่า <laughs> ชิงทรัพย์ <laughs> บอกยกมือขึ้นคุณภูวนาถค่ะ ขอบคุณค่ะแม่นาคค่ะพี่นิด สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณ8ท่านนะคะ 49ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะคุณพัชรี สวัสดีค่ะแม่ทีน สวัสดีเช่นกันจ้า มาดูบรรยากาศนะคะตอนนี้ คุณภูวนาถหัดองค์นะคะ สวัสดีครับ คุณนวลนะคะ คุณข้าวทิพย์นะคะ คุณอ้อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีเช่นกันจ้า อยู่ด้วยกันนะคะ 7ท่านนะคะ 56 แล้ว อ้อน
แม่ทินเดี๋ยว คอยสิเอาหมกบเจ้าไปใส่กระปุกนี่เด้อโลนึง
ค่ะ เอาเลยค่ะ เลือกเอาก็ได้ แล้วได้กระสอบก็มี สวัสดีค่ะ คุณพัชรีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ